จังหวัดสุรินทร์ได้ดำเนินงานโครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน สี่ ครั้ง ไตรมาสละ หนึ่ง ครั้ง โดยมีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานภาคี ทั้งภาครัฐและเอกชน ร่วมให้บริการคลินิกเกษตร และบริการด้านอื่นๆ แก่เกษตรกรและผู้เข้าร่วมงาน ไตรมาสที่ หนึ่ง บูรณาการจัดงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลท่าสว่าง ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลท่าสว่าง หมู่ที่ ห้า ตำบลท่าสว่าง อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ ไตรมาสที่ สอง บูรณาการจัดงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลตระเปียงเตีย ดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดป่าสุเทพวนาราม หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลตะเปียงเตีย อำเภอลำดวน จังหวัดสุรินทร์ ไตรมาสที่ สาม บูรณาการจัดงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลแตน ดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ องค์การบริหารส่วนตำบลแตน หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลแตน อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ และโครงการคลินิกเกษตร เคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร เฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บูรณาการจัดงานร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงทาบ ดำเนินการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคม หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลสำโรงทาบ อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์ โดยมีนายชำนาญชื่นตา ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ และนายวสันต์ ชิงชนะ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ เป็นประธานเปิดงาน การให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ได้แก่ คลินิกดิน โดยสถานีพัฒนาที่ดินสุรินทร์ มีการจัดนิทรรศการองค์ความรู้เกี่ยวกับการผลิตจุลินทรีย์ และสนับสนุนปัจจัยทางการเกษตร เช่น น้ำหมักชีวภาพ สารเร่งจุลินทรีย์ คลินิกข้าว มีการจัดนิทรรศการให้ความรู้เรื่องพันธุ์ข้าว ความรู้การจัดการโรคแมลงและศัตรูข้าว คลินิกพืช บริการให้ความรู้เรื่องพืช จี เอ พี พืชอินทรีย์ และสนับสนุนสารป้องกันและกำจัดแมลง แหนแดง และต้นพันธุ์พืชผัก คลินิกปศุสัตว์ มีการจัดนิทรรศการวิชาการด้านปศุสัตว์ สนับสนุนปัจจัยทางการเกษตร เช่น ยาถ่ายพยาธิ ยาบำรุง ยาเวชภัณฑ์ และบริการผ่าตัดทำหมัน สุนัขและแมว คลินิกประมง มีการจัดนิทรรศการบริการให้คำแนะนำด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ ให้บริการวิเคราะห์คุณภาพน้ำ สนับสนุนลูกพันธุ์สัตว์น้ำ และสนับสนุนปัจจัยทางการเกษตร สำหรับคลินิกเสริมอื่น ๆ ได้แก่ คลินิกบัญชี คลินิกสหกรณ์ คลินิกหม่อนไหม คลินิกกฎหมาย คลินิกเกษตร และสหกรณ์ คลินิกยางพารา คลินิกชลประทาน คลินิกฝนหลวง และคลินิกเศรษฐกิจการเกษตร ได้มีการให้บริการตามภารกิจหลักของแต่ละหน่วยงาน เพื่อแก้ปัญหาของเกษตรกรที่เข้ารับบริการแบบครบวงจร อีกทั้งยังมีหน่วยงานนอกสังกัดกระทรวงเกษตร และสหกรณ์ และภาคเอกชน ได้ร่วมให้บริการแก่ประชาชนผู้มาร่วมงานอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ในแต่ละพื้นที่การจัดงานได้มีกิจกรรมการประกวดแข่งขันทางการเกษตร การจำหน่ายสินค้าของดีของชุมชน การร่วมจัดนิทรรศการของโรงเรียน และการประกวดซุ้มหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งทำให้ประชาชนในพื้นที่ได้มีส่วนร่วมและสร้างโอกาสในการเรียนรู้ด้านการเกษตรอย่างทั่วถึง และจากการประเมินผลความพึงพอใจของเกษตรกรที่เข้าร่วมงาน พบว่าด้านความรวดเร็วในการให้บริการด้านการให้บริการของเจ้าหน้าที่ ด้านความพร้อมของสถานที่ และด้านภาพรวมของการจัดงาน เกษตรกรมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบสามจุดหกสี่ ถึง หนึ่งร้อย สำหรับด้านการได้รับความรู้และนำไปปฏิบัติ เกษตรกรมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก คิดเป็นร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดแปดสี่ ถึง หนึ่งร้อย โครงการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามมกุฎราชกุมาร ถือเป็นโครงการที่ให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ได้ออกหน่วยให้บริการคลินิกเกษตรเคลื่อนที่ เป็นวิธีการดำเนินงานอย่างหนึ่ง ที่สามารถทำให้การบริการทางวิชาการ และการถ่ายทอดเทคโนโลยี โดยเป็นการปฏิบัติงานในเชิงรุก ที่ทำให้เกษตรกรได้รับบริการทางการเกษตรอย่างรวดเร็วทั่วถึงและครบถ้วน อีกทั้งยังทำให้เกษตรกรในพื้นที่ห่างไกล สามารถเข้าถึงการบริการทางการเกษตร และได้รับการแก้ไขปัญหา ด้านการเกษตรอย่างครบวงจรในคราวเดียวกัน